สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเรรินฟอร์ดใจดีนะคะ วันนี้นะคะเรรินนำเจ้า Ranger นะคะ Open Cab นะคะ ในรุ่นของ เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นยอดนิยมยอดฮิต แล้วก็จะบอกว่ากระแสตอนนี้นะคะ แคมเปญแรงมากๆเลยค่ะ กับ การดาวน์เริ่มต้นที่ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ มาตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่อยากขับรถนะคะ ในราคาเบาๆ แล้วก็ได้การตกแต่งแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ ว่าเราได้มีการตกแต่งแล้วมีออปชั่นอะไรพิเศษสำหรับคันนี้บ้างค่ะ เริ่มด้วยนะคะเจ้าคันนี้นะคะ ในรุ่นของ Open Cab นะคะ หรือว่า Cab นะคะ ในส่วนของรุ่น เอ็กซ์ แอล Plus Sport นะคะ มาพร้อมกับคันนี้สีขาวเลยค่ะ ก็เป็นสีที่ได้รับความนิยมในการตกแต่งเหมือนกันนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็จะมีให้เลือกทั้งหมดสี่สีนะคะ จะมีสีขาว สีดำ สีบรอนซ์ สีแดง นะคะ ก็ลูกค้าสามารถเลือกได้ตามความชอบเลยนะคะ ราคาตั้งจำหน่ายของเจ้าคันนี้นะคะ ปรับใหม่อยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ สองจุดสอง ดีเซลนะคะ วี จี Turbo นะคะ ให้ขุมพลังที่ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิดที่ สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตรค่ะ แล้วก็ในนอกจากขุมพลังเครื่องยนต์แล้วนะคะ รุ่นนี้ยังมาพร้อมกับฟังก์ชันนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ระบบเบรกนะคะ อี บี ดี กระจายแรงเบรกที่ดีนะคะ แล้วก็ในเรื่องของถุงลมนิรภัยคู่หน้าค่ะ เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่ารุ่นนี้นะคะ ในราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ย เราตกแต่งแบบนี้ที่เพิ่มเติมอะไรบ้างค่ะ เริ่มจากทางด้านหน้าเลยนะคะ กระจังหน้านะคะ ตรงนี้จะเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะคะ ก็จะเป็นกระจังหน้า อักษรแกนกลางนะคะ เอฟ โอ อาร์ ดี นะคะ ตรงนี้ลูกค้าเลือกนะคะ เป็นสีดำตัดขอบสีแดงนะคะ ก็จะทำให้รถดูเด่นนะคะ ดูสปอร์ต น่าใช้ยิ่งขึ้น มาพร้อมกับช่องไฟ แอล อี ดี นะคะ สามช่องนี้นะคะ ติดตั้งให้นะคะ แบบเต็มช่องเลยนะคะ ขีดยาวเป็นไฟ สามารถส่องสว่างนะคะ ตลอดขับขี่ได้เลยนะคะ คล้ายๆกับไฟ daylight เลยค่ะ เป็นไฟให้แสงสีขาวนะคะ ซึ่งตรงนี้จะมีแสงสีส้มแล้วก็แสงสีขาวลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ในส่วนขอบของกระจังก็จะเป็นในส่วนของสีดำนะคะ สีดำด้านค่ะ อ่า แล้วก็ในรุ่นนี้นะคะ พิเศษด้วยการเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของตา ของชุดไฟตัดหมอกนะคะ ซึ่งชุดไฟตัดหมอกนี้นะคะ เราติดตั้งเพิ่มเติม เพิ่มการใช้งานเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้านะคะ ซึ่งโรงงานยังไม่ได้มีติดตั้งให้นะคะ ฝากระโปรงด้านบนค่ะลูกค้าส่วนของฝากระโปรงด้านบนนะคะ ก็มีการใส่นะคะในส่วนของสกู๊ปนะคะ ทรง สูงให้นะคะ ก็จะเป็นสี two-tone นะคะ สีขาวตัวรถตัดกับสีดำด้านนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งสกู๊ปนะคะสามารถเลือกแบบได้นะคะ ทางเรามีแบบให้ลูกค้าได้เลือกด้วยนะคะ ตามความชอบได้เลย แล้วก็เพิ่มนะคะในส่วนของลายกราฟิกสติกเกอร์นะคะคำว่า Ranger นะคะ ให้ตรงฝากระโปรงได้ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะในส่วนของสติกเกอร์ไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์รอบคันนะคะ สติกเกอร์ฝากระโปรงหรือว่าสติกเกอร์ท้ายฝากระบะ ลูกค้าสามารถเลือกแบบนะคะ หรือว่าออกแบบให้ทางเราจัดสรรให้ได้ตามความชอบใจของลูกค้าเลยค่ะ ในส่วนของด้านหน้าชุดไฟนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดชุดไฟโปรเจคเตอร์ของโรงงานนะคะ แล้วตรงนี้เราก็จะมีครอบนะคะ ในส่วนของชุดครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ ส่วนชุดครอบของรถทั้งคันนะคะ เรามีครอบไฟหน้าครอบไฟท้ายนะคะ เบ้ารองมือจับนะคะ ส่วนไหนที่เป็นสีโครเมียมนะคะ เราจัดครอบให้เป็นสีดำด้านให้ทั้งคันเลยนะคะ เพื่อความสปอร์ตแล้วก็ดูดุดันสำหรับรถคันนี้ค่ะ ด้านข้างค่ะ ตรงนี้ความเป็นออฟโรดนะคะ เราก็ติดตั้งนะคะ ในส่วนของซุ้มล้อขนาด หก นิ้วนะคะ ซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานนะคะสำหรับออฟโรดรุ่นนี้นะคะ การติดตั้งเนื้องานนะคะ ก็จะเป็นการยิงซิลิโคนแนบกับตัวถังนะคะ กันน้ำเข้าด้วยนะคะ แล้วก็จะไม่มีการเจาะทำลายตัวถังรถให้เกิดความเสียหายเลยค่ะ แม็กยางนะคะ รุ่นนี้นะคะที่เราเปลี่ยนให้กับลูกค้าในส่วนของยางออฟโรดนะคะ ก็จะเป็นแม็ก นะคะ Oasis ลายดอกไม้นะคะ ก็จะเป็นแม็กทรงลายดอกไม้นะคะ มาพร้อมกับยาง Hankook Dynapro เอ ที ทู นะคะ ที่ซีรีส์ยาง สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะ จะเป็นแม็กขอบ สิบหก ให้นะคะ แล้วก็เป็นแม็กรุ่นฮอตฮิตท็อปนิยมด้วยค่ะ ส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ ก็ ในส่วนของบันไดข้างค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นบันไดข้างที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะคะ สามารถรองรับน้ำหนักนะคะได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลเลยค่ะ ส่วนลายกราฟิกสติกเกอร์ด้านข้างค่ะ อย่างที่แจ้งลูกค้านะคะ ก็จะเป็นลายกราฟิกที่ทางเรามีแบบให้ลูกค้าเลือกสรรหรือว่าลูกค้าสามารถ manage จัดสรรแจ้งความ ลวดลายนะคะ มาทางเราได้เลยนะคะ ติดฟิล์มเป็นแบบเซรามิกให้นะคะ ทึบแสงนะคะ จะกันร้อนได้ดีนะคะ การมองภายเข้าไปภายในตัวรถนะคะ จะมีความทึบนะคะ แต่การอยู่ใช้งานค่ะ ในชีวิตประจำวันไม่ว่าเวลากลางวันหรือเวลากลางคืนจะเห็นชัดใสเคลียร์แน่นอนนะคะ มีติดตั้งคิ้วกันสาดให้นะคะ ตรงนี้เป็นคิ้วกันสาด ตัวรถนะคะให้สี่ชิ้นงานแม้กระทั่งช่องขีบแคป แม้กระทั่งช่องแคปนะคะ เราก็ติดตั้งเพิ่มให้ด้วยนะคะราวหลังคาทรงสปอร์ตนะคะ ตรงนี้ในทรงของแบบเดียวกับทรง Wildtrak ของเราค่ะ เรามาดูภายในตัวรถกันก่อนนะคะ รุ่นนี้นะคะก็จะเป็นรุ่น Open Cab อย่างที่บอกค่ะ เป็น Open Open Cab ที่เปิดใช้งานได้กว้างขวางมากเลยค่ะ ภายในนะคะเราก็มีการเปลี่ยนติดตั้งนะคะ ชุดเบาะให้ใหม่นะคะ ก็เบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ ขึ้นรูปให้ใหม่นะคะ เดินด้ายตะเข็บคู่สีแดงเพิ่มความสปอร์ต แล้วก็ คลิปด้วยขอบสีแดงด้วยนะคะ ตัวนี้ก็ทำให้ การใช้งานของลูกค้าสะดวกสบายง่ายยิ่งขึ้น ไม่ต้องกังวลต่อการหกเลอะเทอะนะคะของ แก้วน้ำหรือของอาหารแต่อย่างใดนะคะ ขอบประตูนะคะเราก็ใส่ใจให้นะคะ ตรงนี้เราติดตั้งชิ้นงานนะคะ scuff plate นะคะ เป็นคิ้วกันรอยขอบประตูนะคะ ก็ถ้าเป็น Open Cab เนี่ยค่ะ เราก็จะติดยาวเลยนะคะ จนถึงประตูด้านหลังเลย นะคะ มีการปูพื้นพรมนะคะ เป็นส่วนในของพรมกระดุมนะคะ ของฟอร์ดนะคะ แบบเข้ารูปทั้งคันเลยค่ะ อ่า รุ่นนี้นะคะมาลัยนะคะก็จะเป็นระบบไฟฟ้าระบบ e-pass นะคะ จะหน่วงตามความเร็วของรถนะคะ เวลารอบ เครื่องต่ำนะคะ จะ control ง่ายเบามือขับง่ายนะคะ แล้วก็ถ้ารอบเครื่องสูงนะคะ ก็จะมีความหน่วงตามความเร็วของรถนะคะ เพื่อให้มีน้ำหนักต่อการขับขี่ ค่ะ แล้วก็จะมีปุ่มนะคะที่เป็น multifunction ด้านขวานะคะ จะควบคุมหน้าจอนะคะ ในส่วนของหน้าจอ ที เอฟ ที ของเรานะคะ ก็จะดูในส่วนของ Range Average การใช้งานได้นะคะ ส่วนทางด้านซ้ายนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการควบคุมหน้าจอ ซึ่งหน้าจอตรงนี้นะคะ เราก็จะมาหน้าจอขนาด แปด นิ้วของโรงงานนะคะ ก็จะเป็นระบบ Sync สามนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเมนูภาษาไทยใช้งานง่ายนะคะ สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนนะคะ เป็นระบบ Android แล้วก็ iOS ได้นะคะ สามารถโชว์ในส่วนของแผนที่นำทาง Navigator นะคะ ก็ทำให้ลูกค้านะคะ ขับขี่ไปยังจุดหมายได้อย่างแม่นยำนะคะ แล้วก็ ดูง่ายบนหน้าจอนี้พร้อมกับ ความปลอดภัยนะคะของระบบหน้าจอนี้ ถ้าลูกค้ามีการเชื่อมต่อระบบบลูทูธระบบมือถือเข้าที่หน้าจอนะคะ เมื่อรถเกิดอุบัติเหตุนะคะ จะมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ ไปยังศูนย์แพทย์นเรนทรให้ด้วยค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นการแจ้งพิกัดความปลอดภัยเพื่อหน่วยแพทย์มาช่วยเหลือได้ทันท่วงทีค่ะ แล้วก็แล้วก็รุ่นนี้นะคะ ระบบเกียร์นะคะ จะเป็นระบบเกียร์ ธรรมดาหกสปีดนะคะ มาพร้อมกับกุญแจนะคะ ก็จะเป็นกุญแจทรงรีโมทนะคะ เป็นระบบ Immobilizer นะคะ สัญญาณการขโมย แล้วก็เป็นรีโมท central lock ให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เราเพิ่มเพิ่มเติมให้กุญแจรีโมทนะคะ ส่วนด้านท้ายนะคะ เราก็มีการติดตั้งในส่วนของ roll bar sport นะคะ เป็น roll bar เหล็กขายาวนะคะ ทรง Outlander นะคะ ซึ่ง roll bar นี้จะเป็น roll bar แบบแข็งแรงนะคะ มีไฟเบรกให้เห็นด้านบนด้วยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามด้านบนค่ะ อ่า อันนี้สติกเกอร์ก็จะติดมาจนท้ายรถนะคะ ชุดครอบไฟท้ายให้นะคะ ซุ้มล้อก็มีให้ทั้งสี่ล้อ ล้อแม็กยางออฟโรดนะคะ กันชนด้านท้ายค่ะจากเดิมนะคะ กันชนด้านท้ายค่ะจากเดิมนะคะ ก็มีทรงโรงงานมาให้อยู่แล้วนะคะ แต่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าต้องการเปลี่ยนให้เข้าทรงเข้าเซตกัน ก็จะเป็นในทรงของ Outlander เช่นกันค่ะ ตัวนี้กันชนท้ายนะคะ มาพร้อมกับห่วงแดงนะคะ โอเมก้าสีแดงเลย ห่วงโอมาพร้อมกับห่วงโอเมก้าสีแดงนะคะ ลากจูงได้ใช้งานได้จริงแข็งแรงนะคะ รับน้ำหนักได้มหาศาลเลยค่ะลูกค้าอ่ะส่วนของท้ายนะคะ ป้ายทะเบียนก็จะมีไฟส่องสว่างให้เห็นเด่นชัดด้วยค่ะ สิ่งพิเศษเล็กๆน้อยๆนะคะ ฝาท้ายนะคะ เราติดตั้งเป็นโช้คอัพฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะคะทำให้ลูกค้าใช้งานง่ายด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบโช้คอัพด้วยค่ะ เราติดตั้งเพิ่มให้นะคะ พร้อมกับพื้นปูกระบะ liner นะคะ ของโรงงานฟอร์ดคุณสมบัติของพื้นปูกระบะแท้นะคะ ก็จะมีความหนาแล้วก็คงทนนะคะ คงสภาพแล้วก็เข้ารูปกับตัวกระบะท้ายของรถได้อย่างแนบเนียนเลย New Ranger Open Cab เอ็กซ์ แอล Passport รุ่นนี้นะคะ ราคาตั้งจำหน่ายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นสองพัน บาทนะ ปัจจุบันนี้กับแคมเปญดาว สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับคันนี้นะคะ ถูกใจลูกค้าท่านไหนบ้างนะคะ กริ๊งกรางนะคะ ติดต่อมาสอบถามพูดคุยกันนะคะ กับเรรินฟอร์ดใจดี ตามช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้ตลอดทั้งคลิปเลยนะคะ ถ้าถูกใจก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ก็ฝากคลิปนี้เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อลูกค้าจะไม่พลาดในคลิปดีๆ รถแต่งสวยๆ หล่อๆ เท่ๆ นะ นะคะเรรินจัดมารีวิวให้ชมกันนะคะ ก็ แจ้ง เตือนไว้นะคะ เพื่อจะไม่พลาดในคลิปต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ